ล่าสุดนะมีเทรดเดอร์คนหนึ่งส่งพอร์ตมาให้ผมดูหลังไมค์นะครับก็คือเขาเนี่ยเทรดจาก สามพัน บาทนะครับไปเป็น หก ล้านบาทได้นะครับในระยะเวลาแค่ หนึ่ง สัปดาห์นะแต่เป็นการ all in แค่ สี่ ครั้งเองนะครับซึ่งพอร์ตเนี่ยก็จะเป็นพอร์ตที่ฝาก ร้อย ดอลนะครับแล้วก็สามารถทำกำไรได้ไปถึง แสนแปดหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบห้าจุดสองหก ดอลลาร์สหรัฐนะซึ่งถ้าเรามองตามหลักความเป็นจริงของการเทรดแบบ all in เนี่ยนะครับเราก็สังเกตได้ชัดเลยว่า ถ้าสมมติเรามี ร้อย ดอลเนี่ยนะครับเรา วางความเสี่ยงต่อผลตอบแทนที่ หนึ่ง ต่อ สิบ นะครับก็คือ risk reward หนึ่ง ต่อ สิบ นะครับแสดงว่าถ้าเรารวมทุนไปแล้วเนี่ยมันก็คือ สิบเอ็ด เท่านั่นเองนะฮะในที่นี้นะถ้าเราเทรด all in ครั้งที่ หนึ่ง นะครับจาก ร้อย ดอลนะครับหนึ่ง ต่อ สิบ ก็จะเป็น พันหนึ่งร้อย ดอลนะฮะครั้งที่ สอง จาก พันหนึ่งร้อย ดอลนะครับเป็น หมื่นสองพันหนึ่งร้อย ดอลนะครับครั้งที่ สาม จาก หมื่นสองพันหนึ่งร้อย ดอลนะครับเป็น หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันหนึ่งร้อย ดอลเห็นไหมฮะถ้าเรา all in ถึงครั้งที่ สี่ นะครับเราจะเปลี่ยนเงินจาก หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันหนึ่งร้อย ดอลนะครับเป็นหนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยดอลได้เลยนะฮะแสดงว่าการ all in จาก ร้อย ดอลไป แสนแปดหมื่นแปดพัน ดอลลาร์เนี่ยเป็นไปได้ครับพี่แต่ต้องใช้ R หนึ่ง ต่อ สิบ นะครับ ทีนี้นะผมอยากให้ทุกคนเห็นว่าการเทรดแบบ R หนึ่ง ต่อ สิบ เนี่ยเราต้องสังเกตกราฟแบบไหนนะฮะไปดูกันครับ โอเคนะ นี่คือตัวอย่างของกราฟนะครับที่เรามองโครงสร้างมาแล้วนะว่าราคามีการ break of structure นั่นก็คือเป็นฝั่ง buy นั่นเองนะครับที่เหลือเนี่ยนะครับเขามีการ consolidation เห็นไหมครับจังหวะ consolidation เนี่ยผมอยากให้ทุกคนใช้ Fibo Time Zone เป็นนะซึ่งผมสอนไปแล้วนะในไลฟ์แล้วก็คลิปอื่นๆนะครับ Fibo Time Zone เนี่ยเราเช็คอย่างนี้ครับตี swing high สุดจนถึง low แรกนะครับหลังจากที่ราคามีการ break of structure ไปแล้วนะครับ ซึ่งเรามอง low แรกตรงไหนนะครับ มองที่ MACD มีการตัดลงอย่างนี้นะทีนี้ว่าเป็น high สุดและ low แรกแบบนี้นะครับ จังหวะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สามในจังหวะนี้จะเป็นจังหวะ sideway นะครับ เราไม่ควรเข้าไปเล่นนะฮะ ส่วน สาม ไป ห้า สามารถเทรดได้ครับ อ่าก็ต้องดู MACD ตัดว่า MACD ตัดขึ้นหรือเปล่านะฮะ อ่า ชุดนี้นะครับ ส่วน ห้า ไป แปด นะครับ ชุดนี้คือจังหวะที่สวยมากๆเลยนะครับ ก็คือจังหวะที่เป็นเทรนด์แน่นอนนะครับ ก็คือ ห้า ไป แปด แล้วยังไม่มีการ break of structure ชุดเดิมนะครับ อันนี้นะฮะ เราจะเห็นการ break out เห็นไหมฮะ และจะเห็นการที่ราคามีการยก low สูงขึ้นเห็นไหมครับ และจะเห็นนะครับเวลาที่เราเทรดก็คืออยู่ที่ประมาณช่วงเที่ยงถึงช่วงบ่าย MACD มีการตัดขึ้นแบบนี้นะครับอ่าลองสังเกตนะฮะนี่ครับดังนั้นเราจะมองแบบนี้ครับว่า position ฝั่ง buy ของเราเนี่ยนะครับจะอยู่ที่บริเวณที่ MACD มีการตัดขึ้นนะครับและ stop loss ที่ low นะฮะนี่แบบนี้นะครับ stop loss ที่ low low ล่าสุดนะครับของ MACD แบบนี้นะฮะจากนั้นนะครับให้ความเสี่ยงต่อผลตอบแทน หนึ่ง ต่อ สิบ เลยนะชุดนี้นะครับถ้าเราสังเกตนะครับหนึ่งต่อ สิบ ก็คือ stop loss อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ นะครับแล้วก็ TP อยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อย นะฮะชุดนี้นะครับนั้นเราจะทำการเฝ้า position ฝั่ง buy แล้วถือยาวๆเลยนะครับเป็นการ all in ฝั่ง buy หนึ่ง ต่อ สิบ นะครับข้อสังเกตนะครับถ้าสมมติ MACD เนี่ยเป็นก้อนเดียวยาวๆเลยแบบนี้ดีครับแล้วกราฟก็ขึ้น ยาวๆแบบนี้เราจะถือ position ง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเป็นก้อนเดียวแล้วไม่ยาวนะครับอ่าสมมติว่าบวกหนึ่งเท่าหรือว่ากำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็จะ เอส แอล หน้าไม้เอาไว้แล้วถือยาวอะไรเงี้ยนะครับมันจะมีจังหวะจังหวะหนึ่งที่กราฟจะไม่ลงมาชนในแนวหน้าไม้แล้วถือไปหนึ่งต่อสิบได้ครับพี่ในกรณีนี้หนึ่งต่อสิบเราถือแค่ สามพันสี่ร้อย จุดเองนะครับกราฟทุกวันนี้นะวิ่งวันหนึ่งเป็นหมื่นจุดนะครับดังนั้นไม่ต้องห่วงนะว่าแบบเอ้ยผมจะต้องถือห้าวันสิบวันหรือเปล่าไม่ใช่ครับพี่การ all in หนึ่งต่อสิบนะครับถ้าตราบใดก็ตามแต่เรา ที พี ต่ำกว่า หมื่น นะมีสิทธิ์ ที พี ในหนึ่งวันนะฮะอย่างในกรณีนี้นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ลูกเดียวเห็นไหมฮะสามารถ take profit ได้เลยนะครับในชุดนี้นะครับก็คือ สามพันสี่ร้อย จุดเห็นไหมฮะหนึ่งต่อสิบนะครับซึ่งมันก็จะสอดรับกับสิ่งที่ผมสอนไปนะครับว่าหนึ่งต่อสิบนะครับก็คือ all in สี่ครั้งเนี่ยพอร์ตจาก สามพัน สามารถโตเป็นห้าสิบล้านได้นะครับพี่และแน่นอนนะครับไม่ใช่มีแค่ผมคนเดียวนะที่สามารถทำได้ในตลาดนี้นะครับ มีเทรดเดอร์หลายๆคนนะครับตอนนี้นะฮะเริ่มแล้วนะครับจากร้อยดอลเป็น สองแสนดอลร้อยดอลเป็นแสนแปดอะไรเงี้ยนะครับเราอยู่ในโลกของความเป็นไปได้นะครับพี่นะครับดังนั้นนะฮะการที่เห็นว่าการเทรดแบบนี้นะครับเปลี่ยนจากเงินน้อยเป็นเงินเยอะได้นะครับคนอื่นทำได้นะฮะแสดงว่าเราก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ทุนเยอะมาเทรดในตลาดนี้นะครับขอแค่ใช้ทุนน้อยๆและความรู้เยอะจากเพจโค้ชเจมส์สอนเทรดสั้นนะครับที่สามารถทำได้แน่นอนนะแล้วถ้าใครเชื่อว่าเราอยู่ในตลาดนี้แล้วเราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับสามารถเทรดเปลี่ยนชีวิตได้นะพิมพ์ทำได้ใต้ช่องคอมเมนต์ให้ผมหน่อยอะ